อันนี้
แบบนี้แบบนี้
อันนี้ก็ได้อยู่
แต่งกันได้เลย
ได้ได้
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพล
อ๋อเอาลูกเล็กหน่อยเหรอได้
พา FC นะครับผมมาอัปเดตนะผมกับร้านทุเรียนนะครับ
ดีเนาะ
ร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง 2020 นะครับผม ว้าว มาดูมาดูครับ วันนี้ทุเรียนเยอะเลยนะครับ
90
มาเลยนี่
รับลูกเดียวพอเหรอจ๊ะ
เนี่ยปอกให้เลยลูกหนึ่ง
มาเลยมีทุกยี่ห้อ
มีทุกยี่ห้อเลยนะครับ
ขอสแกน
ตรงนี้มีทุเรียนลาดกระบังนะ
ได้เลยจ้ะกดเลยจ้ะ
แกะได้เลยนะผม
690จ้ะ
พิกัดร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบังนะครับ 2020 นะครับเนี่ย
เท่าไหร่นะคะ
ร้านอยู่ที่
690 จ้ะ
กินแล้วสุกพอดีทาน
เดิม เนาะ โอ้เหลืองๆแบบนี้เลยครับ สุกพร้อมทานสุกพร้อมทาน
ดีพอดี
กลัวนะครับ สุกแต่ไม่เละนะครับ 4 5 ภู
จ้าขอบคุณค่ะ
โหน่ะเหลืองๆเลย สวยมากครับแม่ ว้าว ปอกแป๊บเดียว เรียบร้อยหนึ่งลูก นี่แบบภูเขาไฟก็มีนะวันนี้
ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันข้างหลัง
<laughs> วันนี้ภูเขาไฟก็มีนะ เมื่อกี้ลูกค้ามาลุมเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้อันนี้เป็นภูเขาไฟนะครับเนี่ย
คุณนะคะ
มาเลยแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับ อันนี้เป็น หมอนทอง ยะลาจากภาคใต้นะครับ ภูสวยๆนี่ อันนี้ก็สวยนะครับทุกคน เยอะจริง มีทั้ง มังคุดแล้วก็ เงาะนะครับ โอ้สวยๆมีอันนี้เป็น250นะครับ ราคา250เปลือก ลาดำติดลาดำด้วยนะ
ลองแค่นี้
แบบป่าละอูนะครับ
นี่ก็ได้นะลูกพวกนี้ ไปได้ลูก
ป่าละอูป่าละอู อันนี้ลูกค้าบอก
ค่ะ
จะกินพรุ่งนี้ใช่ไหม
ได้ทุกคนที่ส่งแบบทานได้
บอกให้แม่ค้าว่าจะกินพรุ่งนี้
อันนี้ห่อเลยนะครับ ไม่ต้องห่อ
300
ห่อ
กิน
ป่าละอู
ไม่ได้ห่อ
924 บาทลูก
ไปเป็นลูกเลยนะ
924
924
เอาไปเป็นลูก
อันนี้ด้านบนนี้นะ
อันนั้นเท่าไหร่คะ
250 เมื่อกี้เลขอะ
ชุบชุบ
พูดกดสิจ้าเธอจะบอกใครโอ้ยแกดิ
ไม่ใช่เลย
นี่ไง 924
924
924 บวก250
ลด 1,174 บาท
ค้าสั่ง ลูกค้าเอาเป็นแพ็คด้วยแล้วก็เอาเป็นลูกด้วยนะลูกค้าบอก
ครับ
จัดไปเนื้อสวยๆเลยเนาะ
สแกนมาหน่อย
มาเลยสแกนเลยครับผม
สแกนด้านนี้ก็ได้จ้า
ตามเสาตามเสาเลยครับเรียบร้อย
1174
เนื้อสวยๆครับผมแบบเป็นแพ็คก็มีนะครับเนี่ย เป็นเนื้อล้วนนะครับ
จ้าโอเคจ้า
แบบเป็นแพ็คสวยๆราคา
เพราะป่าละอูต้อง300โลละ300ต้องอร่อยกว่า
<laughs> โอ้เสียงสุกแล้วเนี่ยลูกเนี้ย
มีกว่า
ป่าละอู
ลูกนี้พี่
ลูกนี้สวย
ได้อยู่
ไม่เดี๋ยวดูเนื้อได้
ลองชั่งดูไหม
อันนี้ก่อนได้ค่ะพี่
ช่างดูก่อนได้
เลขสวยมาก959
อันนี้
นี่จะแข็งไป
อันนี้ติดลาดำด้วยนะ
ถ้าถึงเราจะอร่อย
สวยๆ
อยู่ได้ไหม
ป่าละอูต้องลองต้องลอง
มาแล้วอูเนี่ยไม่ค่อยมา
ต้องลองต้องลองป่าละอู ไปเราไปดู การปอกเลยให้ลูกค้าดูเนื้อก่อนใช่ไหมครับ
ปลาแล้วอูของอะไร
เนื้อก่อนเลย
อ๋อเนื้อประมาณนี้ครับ
มันจะเป็นของไอ้
ต้องให้ลูกค้าเช็คเนื้อก่อน
ผมไม่ดูข้างในนู้น แกะเลยเนาะ
อ๋อ
959
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวใส่เรื่องกล่องก่อน
เรามาดูป่าละอูกันนะจ๊ะ
แจะเลยแจะเลยไป
เรามาดูป่าละอูกัน
ป่าละอูครับนี่ ติดลาดำด้วย ป่าละอูลาดำ นี่ครับชื่อร้านปักหมุดมาได้เลย ทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง
สวย
โอ้ เนื้อเหลืองเลยครับเนาะ
จัดมาก
สวยเลย ว้าวขอบคุณครับ
เนื้อเขาจะละเอียด
มาครับลูกค้า มาเรื่อยๆครับแบบนี้
959
ไม่กดดันพ่อค้าดูเลย
959สวยงาม
ครับ สวยๆอีก
จ้า959เลขสวยจ้าสแกนข้างบนนี้ก็ได้ลูก
959 สแกนได้เลยครับผมตามเสานี่ได้เลย
สแกนเลขเนี่ย
เชิญเลยครับเชิญเลย
สวยมาก
เนาะ ว้าว
แล้ว
สวยๆเลย
น้องเขาว่าจีบแล้ว
<laughs>
จีบแต่ได้จีบแต่ได้เลย
ครับ วันนี้ภูเขาไฟก็มีนะครับภูเขาไฟ
มีค่ะ
ศีรสะเกษศรีสะเกษ
อันนั้นไหนจ้า
ชอบเนื้อไหนบอก
เดี๋ยวย่อมๆก็มี
พ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะครับนี่นะครับ ชอบแต่เขียงนี่แหละ อีกสาขาหนึ่งนะครับอยู่ ลำผักชีนะครับ
เรียบร้อยได้ใช่ไหมคะ
อยู่ข้างๆกับร้าน
ขอบคุณนะคะ
อยู่ข้างๆกับโรงงาน SBT นะครับ อีกสาขาหนึ่งนะ เจติติก็อยู่สาขานั้นนะครับทุกคน ไปอุดหนุนกันได้ใกล้สะดวกที่ไหนนะครับผม นี่หมอนทองภูเขาไฟนะครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย ภูเขาไฟ อันนี้เป็น ยะลา หมอนทองยะลาเหมือนกันสวยเหมือนกัน ดู นี่ลูกนี้เนี่ยสวย อวบๆ ต่อเนี่ยมาเลย
จะปาดนี่ให้ก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
จ้าลองกินอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่พี่
เดี๋ยวกินให้ดูก็ได้ครับ
แต่
ได้อย่างนี้ก็ได้
เดี๋ยวเลือกก่อนนะ
อ๋อเลือกลูกได้เลย
กินได้เลยเดี๋ยวนะ
ได้เห็นไหม
กรอบนอกนุ่มใน
เนี่ยพี่ได้ตรงเนี้ยเนี่ย
ใช่ครับ ด้านหน้าสวยๆนี่ลูกค้าจะเลือก
ได้อยู่ได้ ชอบ เอาตรงนี้ได้
เอาเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณ
ได้ได้ ได้ ได้ได้ได้
ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลย
เนี่ยได้สี่ลูก
ใช่
ผมเข้าไปแล้วเนาะ
เพราะคัดไว้แล้ว
ไปแล้วนะ
เขาอยู่ไหนครับ
เนี่ย
เราตกงานได้ไปขายทุเรียนบ้าง
ได้
<laughs>
ปาดที่ผมก็ได้
ได้ แล้วกินได้ดู
ดูเนื้อก่อน
ได้
ต้องได้อย่างนี้นะ
เอาลูกนั้นละมั้ง ถ้าอย่างนั้นเอาลูกนั้นละมั้ง
เยอะ อู้
ไปที่ไหนนะ เปิดกิน
ลูกค้าเช็คเนื้อก่อนนะครับเนี่ย
โอเค
ถ้าไม่ถูกใจก็ ใช่
ช่างก่อนจ้า
ช่างไปเลย วันนี้ลูกค้าบอกจะไปปอกเอง
250
เลือกสวยๆไปเลย
650 บาทครับ
650แล้วกินลูกพี่
650 บาท
พอหรอกเดียว
ใช่ ต้องเอาเพิ่ม
เนี่ยนี่มันสวยแบบ
ได้เห็นไหม
ลองดู
สองลูกเลย
ใส่แขนผมเลยนะเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้อาจารย์ลูกนี้
อันนี้รูปก่อนใช่ไหม
พอๆกัน อันนี้มันจะแข็งอันนี้กินได้
สองลูก
เอา
ใช่สองลูก
อันนี้ไว้กินพรุ่งนี้
ได้ถ้าเป็นพรุ่งนี้ได้พี่ นี่ได้ นี่ได้นี่ได้ อาจารย์เลยเนี้ยนี่ได้
อันนี้
อันนี้ไม่ต้อง
250 บาท
อันนี้677นะ
ค่ะ
เท่าไหร่บวก
เท่าไหร่จ๊ะ
สแกนดีกว่า
ได้จ้ะพี่
1,000
1327
1327
อันไหนกินได้ทำเครื่องหมายผมหน่อย
สองลูก
นี่ค่ะ เอาเนี่ยเอาการประมาณนี้หน่อยได้เลย
สองลูกลูกค้าจัดไปสองลูกนะครับผม
พี่จะไปกินนะพี่เอาออกวางไปเฉย ว่าไงจ๊ะ
ใช่กลับบ้านไปต้องเอาออกจากถุงนะครับผมทุเรียนครับ สวยๆเลยพี่วันนี้
ว่าไงจ๊ะ
หมอนทองหมอนทองหมอนทองวันนี้กิน
จ้า
มีเงาะมีมังคุดแล้วก็มี อะไรอ่ะ อินทผลัม เว้ย แวะมาอุดหนุนได้นะครับผม กับร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง 2020 นะครับผมร้านก็จะอยู่ เส้นถนนเจ้าคุณทหารมุ่งหน้าไป
ขอบคุณนะคะพี่
ร่มเกล้านะครับมุ่งหน้าไปร่มเกล้านี่ร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มนี้เลยนี่ ปั๊มสีแดงๆนะครับผม
ใส่ไป
เข้ามา
จะลูกใหม่ก็ได้
เส้นแยกนิคม ลาดกระบังครับผม
นี่ก็สวยอ่ะ
นี่ลูกค้าก็เข้ามาเลือกดูนะครับ
เดี๋ยวไม่กินเลย
ซื้อแบบลูกเล็กลูกใหญ่แบบเป็นภูเป็นแพ็คก็มีนะครับผม
กินเลย นี่ค่ะ
แม่ก็จะเคาะให้ ลูกสวยๆนี่ลูกนี้ก็สวยครับภูอ้วนๆเลยเนี่ย
เลือกเอาเลือกเอาตัวเลย
ภูอ้วนๆ 2-3 ภู อาจจะ <coughs> เชิญเลยเชิญเลย
แข็งอ่ะ มันไม่แข็ง
แข็งอ๋อ
แข็งได้ไง
แข็งใบแม่บอก
ลูกนี้ไหมปูใหญ่
นี่มีตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้
อันนี้เคาะไว้แล้ว
แล้วก็ตัวนี้ได้
ลูกนี้ก็สวยนะเนี่ยย่อมๆ ไซส์ไม่ใหญ่มากพอดีเลย 4-5 ภู
ใจไม่ถูกกันเลย
ตัดสินใจไม่ถูก
มันเยอะจัด
ดูนั่งบนเลยนะ
นี่ปูอันนี้ลูกสวยเนี่ย
สวยๆนะภูใหญ่
ปูอ้วนปูใหญ่นะ
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะผม กด Subscribe นะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจนะครับ Facebook บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็แฟนเพจทางร้านนะผมกับร้าน ทุเรียนใหญ่ลาดกระบัง 2020 นะครับ มาดู
ไปหรือว่ายังไง
บอกไปเลย
แต่ว่า
แกะไปเลยแกะไปเลย
บอกเลยจ้า
บอกเลย ไปเดี๋ยวเรา ตามไปดู แกะไปเลย ลูกนี้600ลาดำ เก่งนะ อู้ ไม่โดนไอ้นี่เลย โอ้แม่ก็จะห่อให้แบบนี้สวยๆเลยฟูอ้วนๆเลยครับเนี่ย ว้าวขอบคุณครับ ว้าวเนาะครับเปลือกบางครับลูกเนี่ย เนาะ เปลือกบาง ลาดำด้วย มาเลยลูกค้ามาแล้ว มาเรื่อยๆจ้ามาเลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็นมันๆ
ได้เลยจ้า
สวยครับ แบบเป็นลูกก็มีนะครับสวยๆ
ได้จ้า
มาอุดหนุนที่ร้านได้นะครับ
นี่ครับผม
ดูคนที่สวย
สวยจริง
อันนั้นจะเป็นของลาเป็นของศรีสะเกษภูเขาไฟจะเป็น260ค่ะแล้วอูที่300ค่ะ
แวะมากันได้เลย
ทุเรียนราคา นะ อันนี้หนูมาขายแบบมันเป็นที่ตรงนี้พี่ไม่เป็นไร ขายไป
เรียบร้อยครับคิวนี้เอาครับฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ